ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดตัวประตูพร้อมมุ้งลวดยุงแมลงเข้าแน่นอน วันนี้ใครทอดปลาทูปลาร้าหรือว่าแอบมีครัวอยู่ในบ้านของเราบ้างคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดตัวประตูพร้อมมุ้งลวดเนี่ยก็จะเปิดแบบนี้ระบายอากาศ แต่สิ่งปัญหาที่ต้องเจอก็คือยุงแมลงเข้าแน่นอน เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้อิงมีตัวประตูบูทที่จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยระบายอากาศได้โฟลว์มากๆเลย ประตูบานนี้ค่ะ เป็นเหล็กดัดประตูบูทเตือนใจพัฒนาดีไซน์ออกมาให้เป็นลายที่ดู modern เรียบร้อยสวยงามมินิมอลแบบนี้ค่ะทำสีจาก powder coating กระบวนการทำสีแบบอุตสาหกรรม เนื้อสีเรียบเนียนมากๆทำความสะอาดง่าย มีมุ้งลวดในตัวที่ป้องกันยุงป้องกันแมลงได้ด้วยค่ะ กันได้ 80-90% อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มี มาพร้อมกับมือจับเขาควายที่ใช้งานได้สะดวก ประตูไม่เด้งกลับเวลาเราปิด เมื่อก่อนเนี่ยอิงจะใช้ตัวกลอนสับ แต่ตอนนี้เนี่ยหาตัวที่สามารถเอามาใช้กับงานประตูเหล็กดัดของเราได้แล้วค่ะ ล็อกบ้านได้ด้วย นี่เพิ่มความมั่นใจมากขึ้น 2 เท่าสำหรับบานนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจค่ะ ตอนนี้เตือนใจการช่างทำแล้วก็จัดส่งทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ สามารถที่จะสอบถามประเมินราคาค่าจัดส่งแล้วก็ค่าสินค้าได้ที่ Line แอดเตือนใจการช่างค่ะ ยังไงอิงก็หวังว่าประตูบูธบานนี้นะคะ จะสามารถตอบปัญหาในใจของเราได้ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถ้าใครสนใจค่ะ เตือนใจการช่างตามคอนแทคทิ้งไว้ได้เลยนะคะ